สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ ฮาเลลูยาขอให้มีขึ้น ขอให้มีขึ้นขอบคุณพระเจ้าในกิจการบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่บานาบัสเป็นคนดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อจำนวนคนเป็นอันมากก็เพิ่มเข้ากับคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นให้มันมีคนดีเยอะๆมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเยอะๆคนก็เชื่อมากมายนะเต็มทั้งโลก เป็นแผ่นดินสวรรค์เกิดทุกที่ อธิษฐานก่อนค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา ขอพระเจ้าโปรดประทานอภัยบาปหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกเราจะไม่ทำผิดบาปอีกต่อไปโอ้พระบิดาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย โลชิคคาชื่อขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุขนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลกเจิมคนหลงให้กับจิตคนทำผิดให้กับใจ และกล่าวพยานและกล่าวข่าวประเสริฐกันทุกๆวัน ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าหน้าแมวมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคได้ให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้าหน้าแมวมาสรรเสริญพระเจ้า ข้ารักพระเยซูผู้ทรงรักข้า กราบพระบิดาทุกเวลาทูลขอพระพร และทำตามที่พระองค์ทรงตรัสสอน ก่อนจะจรขอพรจากพระเจ้าทุกวัน พระเยซูทรงอยู่กับทุกคน ทุกแห่งหนที่พระองค์ทรงเลือกสรร คนซื่อตรงอยู่กับพระองค์มั่นคงทุกวัน มงกุฎสวรรค์เป็นของทุกท่านที่ซื่อตรงเอ่ยใครซื่อตรงได้มงกุฎสวรรค์ทุกท่านนะคะ อาเมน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  ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุขใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา กาลาติยาสีโดบาลาติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โยนไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดไม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงแชร์พระคำนำสุขนี้ทุกวันกล่าวพยานทุกวันกล่าวข่าวประเสริฐทุกวันแชร์ข่าวประเสริฐทุกวันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ข่าววันนี้พายุเขาไมกี้นะเขาไมกี้แล้วเลยนะ ทำให้ฝนตกหนักหลายภาคนะ อ่ากรุงเทพก็น้ำเริ่มท่วมแล้วฝนตกหนักนะพี่น้องนะบอกต่อๆด้วย ฮ่า อ่าพระเจ้าตรัสผ่านเมื่อเช้าให้เขียนว่าทุกปัญหามีทางออกทูลบอกพระเยซูเช้ามืด นะพอนั่งเฝ้าพระเจ้าปุ๊บพระเจ้าตรัสผ่านบอกว่าทุกปัญหามีทางออกทูลบอกพระเยซูลูกแล้วแม่เพ็ญก็แต่งเป็นเพลงนะคะอ่าไว้ค่อยออกอากาศ แล้วก็นั่นแหละแล้วเมื่อเช้าข่าว ข่าวที่ว่าไอ้มีตังแค่สองหมื่นใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปเล่นพนันนั้นตอนแรกก็บอกให้สมัครงานอยู่ว่างๆไม่มีงานทำนะ ก็กดเข้าไปกดเข้าไปตอนแรกนะทีละห้าสิบบาททีละร้อยทีละสองร้อยได้กำไรมาจริงนะสองร้อยได้กำไรมาร้อยสามร้อยได้กำไรมาร้อยพันนั้นแน่พี่น้องเสร็จแล้วทำไปทำมาให้ส่งไปเรื่อยเป็นสองหมื่นหมดตังเลยทีเนี้ยไม่ได้คืนนะถอนตังคืนเขาก็รู้เอะใจว่าถูกหลอกพี่น้องอย่าไปยุ่ง นะบางคน ตกงานอยู่ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งว่างๆไปกดดูเอาข้าวมาสิทางนี้มีงานทำอ่าเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จมิจฉาชีพไป อย่าไปยุ่งพี่น้องนะ อ่าไม่เป็นไม่ยุ่งผึดไม่มีงานทำก็ขุดดินปลูกผักปลูกหญ้าขายแล้วก็ถากหญ้าให้เตียนข้างบ้านอย่าให้งูเข้าบ้านนะ เมื่อเช้าก็ถากบ้านรอบๆบ้านดีกว่า เอ่อไม่มีอะไรทำพี่น้องนะอ่า พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ ลูกาบทที่หนึ่งข้อสิบห้า For he will be great in the sight of the Lord and shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit even from his mother womb. เกี่ยวกับโยนนะโยนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็น ใหญ่จำเพาะพระเจ้าเขาจะไม่กินองุ่นหมักหรือเหล้าเลยและจะประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่ครรภ์มารดา ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าและปรบมือให้ยอนด้วยยอนเป็นคนดีมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเป็นคนเชื่อฟังพระเจ้าเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเห็นไหมไม่กินเหล้าองุ่นไม่กินของหมักดองนะ ไม่กินทั้งเพนั่นแหละใครให้เหล้าเราอย่ากิน เราต้องถนอมไว้ชีวิตนี้ชีวิตนิรันดร์ชีวิตนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ชีวิตนี้เป็นวิหารของพระเจ้าเราต้องถนอมไว้ให้ดีนะคะพี่น้องเหมือนโยนเห็นไหมโยนได้เป็นใหญ่เห็นไหม ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเอาอย่างโยนเอาอย่างคนดีๆที่ทำเพื่อพระเจ้านึกออกไหม กิจการบทที่สิบสี่ข้อหนึ่ง Now it happened in uh, Iconium นะ that they went together uh, to the synagogue นะโบสถ์หรือโบสถ์ยิวหรือวิหารของพระเจ้านั่นแหละ of the Jew and so spoke that a great multitude both of the Jew and of the Greeks believe ที่เมืองอิโคโนยูมนะแปลว่าอิโคโนยูมคือเมืองอิโคโนยูม อิโคนียูมนะคะพี่น้องก็เช่นเดียวกันคือเปาโลกับบานาบัสได้เข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิว ธรรมศาลาหรือโบสถ์ synagogue แปลว่าธรรมศาลาหรือโบสถ์ยิวนะพี่น้องนะเหมือนกับโบสถ์พวกเราก็ synagogue ก็ได้หรือ church ก็ได้ church แปลว่าโบสถ์นะ และชนชาติกรีกเป็นอันมากนะกล่าวสั่งสอนเป็นที่จับใจจนพวกยิวและชนชาติกรีกเป็นอันมากได้เชื่อถือเห็นไหม ทั้งเปาโลและบานาบัสซึ่งเป็นคนดีทั้งสองคนนั่นแน่ไปสอนประชาชนประชาชนก็กลับใจจากบาปหาพระเจ้าเยอะแยะปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าและปรบมือให้เปาโลและบานาบัสเห็นไหมพี่น้องต้องเอาอย่างคนดีๆที่ประกาศข่าวประเสริฐแล้วคนเชื่อ เราก็ทำตามนะเราเป็น สาวกของพระองค์เช่นเดียวกันนะกิจการบทที่สองข้อสี่สิบเอ็ด Then those who Gladly received his word were baptized อ่า baptized B A P T I Z E D baptized พิธีบัพติศมาหรือบัพติศมา baptism ก็เหมือนกันนะคะอ่า and that there about three thousand souls were added to them เห็นไหมอ่ะคนทั้งหลายที่รับคำของเปโตรก็รับบัพติศมาในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวกประมาณ สามพัน คน ปรบมือให้ พระเจ้าปรบมือให้แก่พระเจ้าและปรบมือให้ เปโตรจริงไหมคะพี่น้องประกาศให้คนรับเชื่อได้ตั้ง สามพัน คนเหมือนอาจารย์ลูกแชมป์เดี๋ยวนี้นะประกาศคนรับเชื่อมากมายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเห็นไหม เหมือนอาจารย์อะอะอะไรนะหมอวรุณนะก็เหมือนกันพี่น้องประกาศของไม่เป็นนี่ประกาศไปเรื่อยๆคนได้คนรับเชื่อคนสองคนก็ไม่เป็นไร เราทำตามแรงของเราเพราะเราไปไม่รอดของเขาเขามีรถเขามีบริวารเขามีพลังในการประกาศเขาก็ประกาศได้เยอะพี่น้องอ่ะของเราประกาศพันนี้นะพระเจ้าให้ทำพันนี้ทำตามคำสั่งของพระเจ้าของไม่เป็นนะ อ่า เพลงสรุปเพลงนะ ทรงอยู่กับผู้ที่รักพระองค์จิตซื่อตรงมั่นคงทุกค่ำเช้าแบ่งปันพระคำนำคนมาหาพระเจ้าทุกค่ำเช้าให้รับพระสิริจากพระองค์เชิญชนมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาบัพติศมามาหาพระองค์ทรงไม่ให้หลงให้เป็นสาวกของพระองค์จิตซื่อตรงมาสรรเสริญพระเจ้าให้ดังก้องโลกนะพระเจ้าให้เขียนมาบอกแบบนี้ นะ ใครที่ซื่อตรงใครที่ไปประกาศแล้วก็นั่นแหละได้ชีวิตนิรันดร์บอกเขาต่อๆนะ ต่อไปเพลงจากกิจการบทที่สองข้อสิบเอ็ด เชื่อพระเจ้าโดยเปโตรนำบอกข่าวนี้ เป็นข่าวดีมีคนเชื่อถึง สามพัน คน ประกาศเป็นสาวกขึ้นในบัดดล สามพัน คนก็ได้รับบัพติศมา พระองค์ทรงอวยพรให้อย่างมากมาย คนทั้งหลายรอดตายกันทั่วลา รับเชื่อแล้วรับบัพติศมา พระบิดาทรงมากู้ให้ทุกคนรอดอาเมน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  ให้ทุกคนได้รอดนะคะพี่น้องต่อไป รอดได้เพราะความเชื่อและพระคุณนี่ตอนตีสี่กว่าพระเจ้าให้เขียนนะ รอดได้เพราะความเชื่อและพระคุณ จิตการุณเชื่อฟังในพระองค์ ประกาศข่าวนี้มีใจใส่ซื่อตรง รักพระองค์สุดชีวิตสุดจิตสุดใจ จงประกาศทุกวันนั้นอย่าหยุด ให้บริสุทธิ์ด้วยใจที่สดใส ประกาศไปโดยไม่คิดหวังกำไร ประกาศไปโดยไม่คิดหวังกำไร พระองค์ทรงให้รีบประกาศแก่ทุกชาติเอ่ย ประกาศไปโดยไม่คิดหวังสิ่งใดก็ได้นะคะ นะไม่คิดหวังสิ่งใดหรือไม่คิดหวังกำไรคล้ายกันนะคะ พระองค์ทรงให้รีบประกาศแก่ทุกชาติเอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า เห็นไหม บทนี้พระเจ้าเพิ่งให้ตอนตีสี่ก็ดีนะพี่น้องนะประกาศโดยไม่คิดหวังกำไรหรือไม่หวังอะไร นะหวังเพราะพระเจ้าให้อยู่แล้ว ได้ชีวิตนิรันดร์และได้มงกุฎสวรรค์ ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์แล้วทุกคน ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกให้พี่น้องกลับใจจากบาปด่วนเลย นะมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา อ่ะช่วงนี้รับเชื่อใครรับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านและตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มอ่านกลับไปกลับมาน้ำตาจะไหลเองและเปลี่ยนเป็นคนใหม่เองโดยอัตโนมัติพระเจ้าทรงเปลี่ยนไม่ใช่เราเปลี่ยนได้พี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในร่างเราเนี่ยจะเปลี่ยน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 อันนั้นผิดลูกอย่าทำอันนี้ถูกลูกให้มาทำแบบนี้พระเจ้าจะบอกทุกวัน ไม่เป็นถึงได้เป็นคนใหม่ไง พระเจ้าจะตรัสบอกนี่ลูกมีลูกศิษย์ตั้งห้าหมื่นมีแฟนเพลงตั้งห้าหมื่นทำให้พ่อได้ไหมเนี่ยทำประกาศไปเลยลูกประกาศอย่าหยุด ก่อนตายอ่าขอบคุณพระเจ้าแม่เพนก็ประกาศไม่หยุดเลยแปดปีแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทำ เอายกเสียงขึ้นเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง ทำตามพระองค์ทรงนำ พระเจ้าใช้ทำอะไรก็ทำ ฟังเสียงพระเจ้า ใครฟังเสียงไม่เป็นก็อ่านพระคัมภีร์แค่นั้นเองนะ อ่าช่วงนี้ยกเสียงขึ้น อธิษฐานเพื่อคนทั่วโลก และพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัว ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณค่ะ ภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักป่าไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ ยกเสียงขึ้นค่ะ ฮาเลลูยาพระคาสิกุโกเชียโฮเดฟาเนฟานกาเชียโฮเดฟาเนเซนังกัสนันตุโกโฟนังกัเซนังกัสัน ขอไฟ of God ไฟ of God cut out demon in the name of Jesus Christ ประกาศโกฟอนังซีกเซ เดี๋ยว Father God ประกาศชิวลงก็ซีกีเซ heal them protect them ประกาศซีตุโกซีกสกิโก to normal โอ้ชิงคือแกซีโฮเดกเซ because uh, God is above all. Hallelujah. The God Thank you, Father God, in the name of Jesus Christ. โอ้ชิกเดโกฟานฟานกฟานกเซนังกซีนังกซีนังกเซ ขอพระเจ้าทรงเทพระพร เปลี่ยนเซนใหม่ให้ลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดที่ฟังคลิปนี้ และแชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรโอพระบิดาโอชิชิกตกะเซเซนเก่าไม่ดี ขอพระเจ้าเปลี่ยนเซนใหม่ให้ดีพระคริสต์โฮฟานเฟกันเซงกะมีชัยชนะต่อมารโอชิกตกาฟานกันเซสามารถมีฤทธิ์เดชเหมือนพระเจ้าต่อสู้กับมารซาตานได้ในยุคนี้โอชิกตกาชิโฮเรโกโฟ พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์พระคาลคาซีโกชิโฮโลฟอนกันซี ใครเชื่อและทำตามพระเจ้า ใครสละได้ทุกอย่าง ใครอดทนได้ทุกอย่างจะมีชีวิตนิรันดร์และเกิดผลร้อยเท่าในยุคนี้จะมีชีวิตนิรันดร์ในยุคหน้าสถาพร โอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์พระกาชิโฮโลฟาในกันฟาในกันชีนกเซ ขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกเจ้าเอ ลูกอภิญญา ลูกสุพิน ลูกน้อย ลูกวรพรด้วยเถิดเพคะพระกาซีโตโกเซน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกอร์นอกและทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ โดยเฉพาะคุณอารีที่แชร์ต่อเป็นท่อพระพรทุกวัน ลูกเจ้าเอแชร์ต่อทุกวัน ลูกอภิญญาแชร์ต่อทุกวัน ลูกดาว ลูกดาวเรืองที่เชียงใหม่พระคาลโกฟีนชิกตกาชิโรโกเซ โอชิกตกาเซน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอก ที่เฝ้าติดตามเป็นประจำทุกวันโอ้พระบิดาพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าด้วยพระกาเซ่ลูกตองพรลูกไฮโลลูกปุกปิกด้วยโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ให้เจอคนดีมีคุณธรรมธรรมิกชนของพระเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามทางของพระเจ้า ทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปให้พ้นคำสาปทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์เป็นทางเดียวได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เรื่องโลกีทิ้งไปเป็นตัวเก่าอย่าเก็บเอาความชั่วร้ายให้ทิ้งไปทำตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ตัวเก่าทิ้งไปรับชีพใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลกทุกคนขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมขอลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นหน้าเอ่ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเป็นหน้าเอ่ย เมื่อไรใจท้อขอเดินตามพระองค์ จิตซื่อตรงมั่นคงรอดตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดเหตุหรือเพศภัย ไม่กังวลสิ่งใดเพราะวางใจในพระองค์ ด้วยทุกอย่างพระองค์ทรงให้เป็น อีกให้เห็นพระฤทธาฟ้าสูงส่ง ให้ยืนหยัดเชื่อพระคริสต์มั่นคง เชื่อพระองค์ทรงให้รอดและปลอดภัย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่ขี้ลักไม่ขี้จอลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร้ไร้ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะสามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลุนหรือลาลุดอ่านและต้องทำตามพี่น้องผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิด นะคะผิดข้อล่วงประเวณีก็ไม่ได้ผิดข้อพูดปดก็ไม่ได้ผิดข้อลักทรัพย์ก็ได้อย่าให้ผิดข้อไหนนะ อ่าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ